สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศแจ้งข่าวด่วนที่สุดสำหรับการประกาศผลบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ และด่วนที่สุดสิ่งที่ต้องรู้ต้องเตรียมสำหรับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ หากท่านผ่านเกณฑ์ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ท่านจะต้องเตรียมอะไรบ้าง และกรณีการมอบอำนาจให้กับผู้สูงอายุ ผู้พิการผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ให้เราไปทำแทนเราจะต้องเตรียมอะไรบ้าง เพื่อจะไม่ได้เสียเวลาในการยืนยันตัวตน และก็การทำในส่วนของการมอบอำนาจทำแทนในส่วนของผู้ที่อยู่ในส่วนของกลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุผู้พิการและที่สำคัญ ในส่วนของการรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่จำเป็นที่สุดคือท่านต้องมีบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน ส่วนรายละเอียดข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมติดตามได้ในช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเป็นสิ่งที่แน่ชัดออกมาแล้วว่าทางกระทรวงการคลังจะเริ่มประกาศบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ภายในวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป เพราะฉะนั้นใครที่ผ่านอย่าลืมยืนยันตัวตนนะคะ เพราะว่าจะสามารถใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมกันทั่วประเทศในการยืนยันสิทธิ์ทางธนาคารกรุงไทยออมสินธกส จะเปิดให้บริการยืนยันตัวตนเป็นระยะเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน นับจากวันที่ประกาศคุณสมบัติค่ะ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์สิ่งที่ต้องเตรียมในการยืนยันตัวตนคือ ถ้าหากเราไปยืนยันตัวตนด้วยตนเองณหน่วยรับลงทะเบียนแล้วก็หน่วยที่ลงทะเบียนในการยืนยันตัวตน ผ่านทางธนาคารกรุงไทยออมสินธกส ท่านต้องเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนบัตรสมาร์ทการ์ดบัตรใหม่นะคะคุณผู้ชมไปยืนยันตัวตนเพราะว่าเขาจะใช้รูดผ่านเครื่องชำระ อี ดี ซี เท่านั้นนะคะ ในการยืนยันตัวตน เพราะฉะนั้นใครที่บัตรหมดอายุให้รีบไปทำบัตรใหม่ ใครที่บัตรยังไม่หมดอายุแต่ว่าเป็นบัตรตัวใหม่ สามารถไปยืนยันตัวตนได้เลยค่ะส่วนกรณีของผู้ที่มอบอำนาจนะคะ เนื่องจากว่าไม่สามารถไปยืนยันตัวตนด้วยตนเอง ธนาคารกรุงไทย ออมสินธกส กระทรวงการคลังแจ้งออกมาแล้วว่าสามารถมอบอำนาจให้ได้นะคะ กรณีผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการ ผู้ทุพพลภาพ หรือว่าผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางไปด้วยด้วยตัวเองนะคะ แต่สิ่งที่ท่านจะต้องเตรียมคือ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงของผู้ที่มอบอำนาจ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ค่ะ สอง ก็คือบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงของผู้รับมอบอำนาจ สาม หนังสือมอบอำนาจ พร้อมลงลายมือชื่อผู้มอบอำนาจ แล้วก็ผู้รับมอบอำนาจให้เรียบร้อยนะคะ คุณผู้ชมจะได้ไม่เสียเวลาเดินทางไปเดินทางกลับในการรับมอบอำนาจ หรือว่าการที่เราจะต้องได้รับมอบอำนาจไปทำแทนนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ทั้งนี้ผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐทั่วประเทศเหนืออีสานกลางใต้ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลยนะคะ ท่านจะต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน ใครที่ยังไม่มีบัญชีธนาคารต้องเปิดบัญชีธนาคาร ใครที่มีแล้วผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากเลย หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ